สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นปั้มลมไร้สายนะครับใช้แบตเตอรี่นะครับของ Makita นะครับ เอ็ม พี หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรมาบ้างก็หลักๆก็คือจะเป็นตัวปั้มลมนะครับแล้วก็จะเป็นใบรับประกันนะครับแล้วก็จะเป็น สมมุติคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นสำหรับตัวปั้มลมตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายนะครับเป็นสาย เติมลมนะครับเป็นสายถักสามารถเข้าตามซอกตามมุมได้นะครับก็ แล้วก็จะเป็นหัวสูบลมนะครับของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมานะครับก็จะเป็น อ่าหนึ่งนะครับก็จะเป็นหัวเอาไว้สูบ อของเล่นเด็กน้อยนะครับพวกอ่างอาบน้ำอย่างเงี้ยครับสไลเดอร์ครับแล้วก็จะเป็นหัวที่สองนะครับก็จะเป็นหัวไว้สูบพวกลูกฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นหัวที่สามก็จะเอาไว้ ใช้กับ อุปกรณ์พิเศษตัวนี้นะครับก็เป็นชุดสูบลมเหมือนเดิมครับสำหรับตัวนี้นะครับ หลักๆเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวปั้มลมตัวนี้นะครับจะใช้ควบคู่กับแบตเตอรี่ครับของ Makita นะครับขนาดสิบสองโวลต์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ สอง แอมป์ถึง สี่ แอมป์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสวิตช์และระบบของปั้มลมตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนี้ขอยกตัวอย่างเป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับในการ แนะนำนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิด มีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอดิจิตอลนะครับ ในการดูค่าครับก็จะดูค่าได้ก็คือ พี เอส ไอ แล้วก็ค่าบาร์แล้วก็ เมกะพาวนะครับค่า เดี๋ยวเราไป ดูการใช้งานกันเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เรารีวิวเครื่องมาแล้วนะครับผม เราจะมาใช้งานจริงนะครับผม กับเครื่อง ปั้มลมของมากีต้าแบบไร้สายนะครับสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ แล้วเราจะทำการเติมมอเตอร์ไซค์กันนะครับผมล้อมอเตอร์ไซค์นะครับโดยที่ล้อมอเตอร์ไซค์ไม่มี ไม่มีลมเลยครับปล่อยลมหมดแล้วนะครับแวบเลยนะครับตัวนี้ ก็ออกมาใช้งานกันเลยครับ ฟังก์ชันก็จะมี ตัวเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ ตัวสตาร์ทเครื่องเวลาใช้งานนะครับ หน้าจอก็จะมี ตัวนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับตัวนี้ตัวนี้ ก็จะมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ bar แล้วก็เมกะปาสคาลตามที่เรา ต้องการเติมนะครับผม เราเปิดเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แสดงสถานะ ให้เรารู้นะครับว่ามันอยู่สถานะอะไรนะครับตัวนี้ตัวนี้สถานะ พี เอส ไอ นะครับ ถ้าเรากดลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นบาร์ มันก็จะเป็นเมกะปาสคาลนะครับแต่ตอนนี้เราจะเติมเป็นหน่วย พี เอส ไอ นะครับ เราจะเติมอยู่ที่สามสิบ พี เอส ไอ นะครับแล้วก็จะตั้งเลยนะครับ ตั้งไปที่สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ อ่าพอตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะไฟก็จะกระพริบนะครับผม หลังจากไฟหายกระพริบก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ลืมบอกไปนะครับตัวนี้สามารถตั้งได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับผม ถ้าหน่วยเป็นบาร์ก็จะตั้งได้อยู่ที่ แปดจุดสาม บาร์นะครับผม ถ้าหน่วยเป็นเมกะปาสคาลก็จะตั้งได้อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ เมกะปาสคาลนะครับผม เอาเรามาลองกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัว หัวเสียบที่ ปลั๊กลมนะครับผม มันก็จะล็อกได้ด้วย เสียบเสร็จปุ๊บเราก็ล็อก ปุ๊บไม่ต้องจับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง จับเวลาดูครับว่ามันจะปั๊มถึงนาทีไหมสำหรับล้อมอเตอร์ไซค์นะครับผม นั่นเลยลองเลยนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าตัวแรงดันก็จะ ค่อยๆเพิ่มแรงดันขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราต้องการ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ สำหรับล้อมอเตอร์ไซค์ครับ ปึ๊บ เต็มแล้วนะครับผม สามสิบ พี เอส ไอ ใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบสอง จุดสี่หนึ่ง วินาทีนะครับผม ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็สะดวกสบายนะครับสำหรับ เครื่องปั๊มลมตัวนี้นะครับผม ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือ สมมติว่า เราอยากเติมลม แล้วเราไม่รู้ว่าตอนนี้ลมของเราอ่ะในล้อของเราอ่ะ มันมีแรงดันอยู่เท่าไหร่แต่เราต้องการเติม สามสิบ พี เอส ไอ มันสามารถทดลองได้นะครับผม เราก็แกะออกมาปุ๊บ เราก็ปล่อยปล่อยลมออกประมาณประมาณนึงนะครับก็คือสมมุติสมมุติว่าลมลมเรา ลมเรามันอ่อนนะครับผม เราก็จะเสียบเครื่องเข้าไป เสียบเครื่องเข้าไปปุ๊บ เราเสียบเครื่องเข้าไปปุ๊บเราจะรู้เลยนะครับว่าลมเราตอนนี้มันมีกี่ พี เอส ไอ นะครับมันจะแสดงสถานะขึ้นมาเลยนะครับผม ตอนนี้ลมเรามีแค่ สิบเอ็ดจุดห้า พี เอส ไอ เมื่อกี้เราตั้งไว้แล้วนะครับ สามสิบ พี เอส ไอ เราก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม ปึ๊บนี่ก็คือ เต็มแล้วครับผม สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สะดวกสบายนะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นตัว แบตเตอรี่นะครับผม สิบสอง โวลต์นะครับของ Makita สามารถเติมลมได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ เป็น รุ่นโมเดล เอ็ม พี หนึ่งร้อย ดี นะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ สามารถปั๊มลมได้สูงสุด สิบ ลิตรต่อนาทีเลยนะครับ ตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับพกพานะครับ ตัวนี้ ก็มีน้ำหนักเบานะครับผม ไม่ถึงกิโลครับผม มีน้ำหนักเบา เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปทำการเติมลมของ ล้อ รถยนต์นะครับ ว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีแล้วใช้งานเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่องเครื่องมือช่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม